โอเคครับจุกุสิกระดุดกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มกล่อง skin ปืนจากกิจกรรมห้าวันมันถึงศุกร์นะครับ ได้วันละสิบกล่องวันนี้ก็จะเป็นกล่องของ อะไร SCAR CUPIDLOVE damage หนึ่งอัตราการยิงสองระยะลบหนึ่งกล่องแรก อืมสามวัน ขอถาวรสักหน่อย โอ้โหยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โหอีกแล้วนะครับอีกแล้วเกินไป จี เอ็ม โอ้คนโหด เจ็ดวันโอ้โห ขอแบบถาวร ก็ยังไม่ได้อีกนะครับเริ่มจะหมดหวังแล้วนะ โอ้โห เหลือสี่กล่อง โอ้โหวันเดอร์ โอ้ยังไม่ได้อีกนะครับ อีกสองกล่องสุดท้ายนะครับผม โอ้โหสามวันเองโอ้ กล่องเดียวกล่องเดียวเฮ้ยโหลดว่ะ โอ้โหสามวันนะครับผม โอ้น่าจะแจกบ้างเนาะ skin โหดๆเนี่ย เห็นเขาใช้กันเยอะนะครับสำหรับ skin Cupid Love Scar อืมอย่างสวย เป็นรูปหัวใจ โอ้ยครับก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับเล่นให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับ โซนฟรีสไตล์ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ผมเล่น สี่ วี สี่ หลายรอบมาก มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกับ ลั่นสองบวก damage หนึ่งนะครับ โอ้ยครับเรามาลอง SCAR แบบคลาสสิกกันก่อนเลยนะครับ magazine อยู่สามสิบนะครับ ยิงขาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับยิงขายี่สิบเอ็ด ยิงอก ยี่สิบแปด โอ้ แรงแรงอยู่แรงอยู่ ยิงหัวร้อยห้าสิบสี่ ก็สุดยอดครับสำหรับแบบคลาสสิกก็โหดอยู่นะครับเราไปดูแบบ SCAR CUPIDLOVE กันต่อเลยนะครับ โอ้ยครับเรามาอยู่กันที่แบบ SCAR CUPIDLOVE กันนะครับ อันนี้บวก damage หนึ่งนะครับ มาดูว่าบวก damage หนึ่งอยู่ ยิงขาอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ยิงอก อยู่ที่สามสิบ โอ้โหก็บวกเยอะอยู่ ยิงหัวร้อยหกสิบห้านะครับก็ใช้ได้นะครับสำหรับการบวก damage ขึ้นมาหนึ่ง damage นะครับก็ SCAR นี้ก็เป็น SCAR ที่ยอดนิยมนะครับก็ฝาก อย่าลืมนะครับทำกิจกรรมกันด้วยนะครับฝากเอาลิ้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ Goodbye มาแล้ว